วันนี้ใครก็ตามนะ ต้องย้ำเลยนะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก
โอ้โ
ค่ะ
ฝุ่นหนาแน่นมาก
ฮ
หรือบางทีเนี่ยแหละค่ะ บางทีมันนอนไม่ได้เลยนะ มันเจออะไรไม่รู้กัดนะคะ บางทีเนี่ยมันโดนอะไรกัด หรือมันมีอาการแผลตุ่มแดงเม็ดคัน แล้วมันนอนก็ไม่ได้
อืม
แล้วมันคันไปหมดหลังอาบน้ำเสร็จผิวแห้งขึ้นเป็นสะเก็ด บางคนเป็นเชื้อราเป็นกากเกลื้อนเป็นสะเก็ดเงินใช้อะไรมาไม่หายนะคะ
อืม ค่ะ
แนะนำเอาสบู่สมุนไพรสดนะคะ ที่วันนี้จัดมาให้รู้สึกได้ตั้งแต่ในครั้งแรกที่อาบ บางคนน่าสงสารมากให้ดูนะคะเขาเป็นปัญหาโรคผิวหนังเป็นสะเก็ดเงิน
โอ้ โอ้ โอ้โห มันลามเลยอืม
ขึ้นเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะไปไหนยืนเกาหัวตลอดเวลา
ค่ะ โอ้
บางทีเนี่ยมีอาการเกาคันตามทางเนี่ยไอ้เขาเรียกว่าพวกแผลไอ้พวกไอ้พวกผิวหนังอะค่ะ มันลอกล่อนออกมานะคะ
ค่ะ
ตามรถเอ่ยตามบ้าน บางคนมีติ่งเนื้อจัดๆเลยนะคะยิ่งอายุ
อ้อ
อ๋อ
เยอะๆมันขึ้นมา
ค่ะ
และบางท่านใครเป็นไหมคะ ตัวขาวนะคะ แต่ว่าคอดำขาหนีบดำรักแร้ดำ
อืม ค่ะ
วันนี้นะคะ เอาสมุนไพรไทยต้มสดค่ะ อัดก้อนให้เรียบร้อย แก้ปัญหาแพ้ภูมิผิวหนัง ลดปัญหานะคะ คันผื่นแห้ง ลอกแตกเป็นขุยเชื้อรากากเกลื้อนสะเก็ดเงิน ใช้อะไรมาไม่หาย หมดตังกับการดูแลผิวหนัง หมดตังมาเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ใช้ชุดนี้ก้อนเดียวจบรู้เรื่อง
ใช้แล้ว
ใช
ค่ะ
และนี่คือสินค้าขายดีคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่ามันสมการรอคอยจริงๆใครที่บอกว่าโอ้โหบอกเลยว่ามากี่ครั้งกี่หนคุณป้องสินค้าโซเอาแล้วยอดสั่งซื้อซ้ำเราเยอะจริงๆเพราะอย่างที่คุณป้องบอกมันรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
่
ใช่
แล้วไม่ว่าจะปัญหาไหนทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหรือคนที่อยากจะดูแลบำรุงไม่อยากให้เกิดปัญหา
ค่ะ
ใช่
เฮ้ยใช้ได้หมดเลยคุณผู้ชมดูสิขนาดผิวแตกลายงาพี่มิ้นอันนี้บอกเลยนะไม่ใช่แผนที่ลายแทง
อุ๊ย
อ่า
แต่หาวิธีแก้กันอยู่ตัวนี้เอาไปใช้คุณผู้ชมหรือว่าติ่งเนื้อที่คุณป้องบอกไป
ค่ะ
ขาหนีบดำ
ตรงขาหนีบดามตางๆมันสร้างความไม่มั่นใจเดี๋ยวนี้คนเราชอบใส่เสื้อผ้าเผยผิว
อื่ม
ใช
เนาะ
สะเก็ดเงินขึ้น่ศีรษะอย่างสะเก็ด
ค่ะ
อืม
เงินเนี่ยพอภูมิตกปุ๊บมันจะขึ้นเลย
ค่ะ
หรือบางคนเป็นผิวหนังอักเสบตามเนื้อตามตัวแบบนี้แล้วบางคนเป็นเรื้อรังนะคะเป็นทีสามเดือนหกเดือนบางคน
ค่ะ
อืม
เป็นเป็นปีแล้วบางคนหมดตังค่ารักษาไอ้ผิวหนังเนี่ยหมดมาเยอะมากบางคนหมดหลายพันบางคนหมดเป็นหมื่นแล้วไม่หายสักทีหนึ่งบางคนสิวอักเสบที่หลังขึ้นเรื้อรังนะคะแดงคันแสบหนังหัวแล้วเคสนี้นะขึ้นเป็นหนังศีรษะลอกตรงบริเวณกกหูใช้
ค่ะ อ่า โอ้โหยิ่งเจอฝุ่นตอนนี้ไม่ไหวเลยอ่ะอืม ค่ะ ค่ะ
อุ๊ย
อะไรมาก็ไม่หายนะคะวันนี้นะคุณผู้ชมดูนะหลายคนที่ใช้แล้วเขาคนนี้น่าสงสารมากเป็นสะเก็ดเงินที่ข้อศอก
โอ้โห ค่ะ
เออ
วันนี้นะคะแนะนำจริงๆคุณผู้ชมวันนี้คุณใช้อะไรมาไม่หายนะเอาตำรับสมุนไพรไทยสดสกัดเข้มข้นเข้าช่วยเพราะของเขาเนี่ยมีสมุนไพรเข้มข้นที่เป็นสูตรตำรับแผนโบราณและตำรับแผนยาอยู่ในสบู่ก้อนนี้และที่สำคัญปกติที่เราขายกันข้างนอกเนี่ย
ราคายังไงคุณป้องหา
ราคาข้างนอกมี สี่ร้อยเก้าสิบบาท
นี
เพราะไม่ได้ใส่สมุนไพรอย่างสองอย่างนะคะแต่ใส่สมุนไพรเนี่ยเกือบยี่สิบกว่าชนิด
่ ค่ะ โอ้โห
ที่เป็นสูตรตำรับยาแก้ปัญหาผิวหนังอักเสบเชื้อราสะเก็ดเงินโดยเฉพาะ
นี
ค่ะ
่
และวันนี้เอาโปรโมชั่นเด็ดมาฝากพี่มิ้น
นี
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้อาบน้ำอย่างไรให้เหมือนอาบสมุนไพรก็ต้องอาบด้วยสบู่จากสุขสกินคุณผู้ชมค่ะ
่ อ่า เครื่องสำอางพลอยลี่บอกเลยว่าจะเขียนเป็นบงเป็นใบว้ายคุณผู้ชมเอาไปตี
โอ้ ว้ายเลขอะไร
เบอร์
กันเอาเอง
เลขอะไร
อะไรเบอร์อะไร
ไม่รู้เหมือนกันไปตามจินตนาการยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไปเจอกับความเค็มต่างๆอัน
น้ำปลา ความ
ว้าย
นี้ยิ่งกว่าเหงื่ออีกคุณผู้ชมค่ะน้ำปลาเลยและยังไปเจอกับมลภาวะความมันหรือพ่อจ๋าแม่จ๋าบางคนบอกว่าติดน้ำมันนวด
คาว นี่เอาน้ำมันพืชเลยนะ
โอ
เอาน้ำมันพืชมาลงขนาดนี้คนบอกว่าพลอยลี่ก็เอาปลาลงทอดเลยน่าจะเทราดขนาดนี้แต่มันไม่กังวลใจไงเพราะวันนี้อยู่กับสบู่สมุนไพรจากสุขสกินที่คุณผู้ชมบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เคยบอกว่าโอ้โห
้
ฟองเยอะ
ผิวของเรานะ
ค่ะ
แบบว่าบางทีเจอน้ำมันนวดต่างๆล้างยังไงล้างยังไงก็ไม่ออกแต่วันนี้คุณผู้ชมดูนะ
อุ๊ยฟองเขาเรียกว่า
ดูฟองที่ได้มาคุณผู้ชมเป็น
และนุ่มนะนุ่ม
ฟองนุ่ม
ฟองนุ่มๆเป็นฟองวิปนุ่มๆแบบนี้ถึงว่าใช้กับผิวหน้าได้ไง
โอ้และอาบสะอาดมาก
เออ
ใช่และอาบสะอาดขนาดไหนคุณผู้ชมดูลิปสติกสีแดงที่เขาบอกว่าคุณป้องรุ่นจูบไม่หลุดมาเจอก้อนนี้ร้องจากเลยนะคะคุณผู้
สองวิ สองวิ
เออ
ชมค่ะ
หายหมดเลยคุณผู้ชมแล้วตัวนี้ใช้แบบ
และไม่ต้องฟอกแรง
ใช้แล้วสบายใจเพราะว่าไม่มีสารเคมีไง
ใช่
ไม่มีเคมี
เออ
ผู้สูงอายุนะคะแนะนำนะใครอายุเยอะๆเอาสูตรนี้ไปอาบนะคะ
โอ้ อืม
เออผิวไม่แห้ง
ไม่มีเคมีนะคะผิวไม่แห้ง
แล้วกลิ่นหอมฟุ้ง
ใช่ จร
อุ๊ย
มากคุณผู้ชมคือ
ิง
ทำไมขาวเลยอะ
คือกลิ่นหอมฟุ้งตีคุณป้องพลอยลี่นะถ้าผิวจะสว่างจะขาวขึ้นไม่มีใครเชื่อบอกโหแกเนี่ยนะจะหว่างขึ้นได้
เธอ
ผ่องอะ
อีกเหรอแต่คุณผู้ชมเรามาดูกันด้วยตาเนื้อพร้อมกันจังหวะนี้เลยปั้งคุณผู้ชมดูด้านบนดิ
ผ่องเลย โอ้โห นี่
ผ่องขึ้นเลย
แล้ว
ผ่องเลย
อ่ะ
แล้วนุ่มมากพี่มิ้น
เนี่ยตรงเนี้ย
เหมือนผิวมันเล่นแสงเลยอะเธอ
นุ่มนุ่มนุ่ม น้องพลอยลี่เอาเล็บกรีดให้ดูเลยดีกว่า
จั๊วจั๊ว
คุณผู้ชมไม่มีร่องมีรอยเล็บเลยคุณป้อง
ใช่
มันไม่แห้งมันไม่เอียดเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่
ไม่แห้ง อืมอุ้ยใสใสเลย
ที่ผิวบอบบางใช้ได้เลยอย่างมั่นใจจ้า
ชัด